ชื่นใจค่ะ ที่เห็นแม่นายกินอาหารเม็ดได้ ถึงเขาจะกินไม่เยอะ แต่เขาก็กินทีละนิดทีละนิด แม่ก็ดีใจแล้วค่ะ อย่างน้อยเขาจะได้มีน้ำนมให้ลูก แม่พา B2 ไปหาหมอเมื่อกี้ ก็เลยแวะซื้อ เนี่ยค่ะ อาหารของ Royal Canin มาด้วยถุงเล็กถุงหนึ่ง อยากจะซื้อถุงใหญ่นะคะ แต่ว่าแบบเกรงใจเงินในกระเป๋า <laughs> ก็เลยเอาถุงมินิมาก่อน ปรากฏว่าแม่นายเขากินนะคะ ดีใจจังเลย ดีใจมากที่เห็นเขากินได้แบบนี้ค่ะ การที่เขากินได้เนี่ยมันก็ส่งผลที่จะทำให้เขามีน้ำนมให้ลูกมากขึ้น ถึงแพงแม่ก็จะยอมซื้อให้กินนะ แม่นาย เพื่อที่เองจะได้มีน้ำนมให้ลูกๆนะลูกนะ กินนะลูกกิน เดี๋ยวแม่ตั้งไว้ให้นะ แม่ตั้งไว้ให้เรื่อยๆ ซื้อมาไว้ให้เขาตัวเดียวเลยค่ะ ดูเด็กน้อย ชีวิตที่ไร้เดียงสา นี่แหละเนาะ จะใจดำไม่ช่วยได้ยังไงใช่ไหมคะ แม่ก็อัปเดตให้ FC ดูสั้นๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ